สวัสดีค่ะผู้ชม ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะแม่ใหญ่แอกบ้านสวนนะคะ มาดูบอนสีแม่ใหญ่แอกนะคะเจริญเติบโตเร็ว นี่เพียงไม่กี่เดือนนะคะ ปลูกมา กำลังสวยเลยนะคะ แม่ใหญ่แอกต้องการให้เจริญเติบโตเร็ว แต่กอเป็นกอใหญ่สวยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าแม่ใหญ่แอกใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ ง่ายๆ ไม่เป็นอันตรายต่อเราด้วยเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่ไงคะ นี่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวนะคะ ใช้ได้ อันนี้หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาทิ้งไว้ได้2 ปีแล้วใส่กระสอบไว้เพิ่งจะมาเปิดปากกระสอบปีนี้เองนะ เพียงช้อนเดียวนะคะ ใส่ลงไปบนหน้ากระถางเลยนะคะ นี่ โรยๆไปรอบๆบางๆ ใช้เพียงปีละ2 ครั้งเท่านั้นนะคะ ใช้หมุนเวียนไปนะคะ เวลาปลูกไว้แล้วขึ้นมาสวยสักพักหนึ่งหรือต้นที่โทรมๆก็สามารถจะใส่ได้นะคะ ต้นนี้ก็ใส่ได้เนี่ย เทใส่แค่ช้อนเดียวเองนะคะ ช่วยเป็นอาหารของบอนสีต้นพืชอย่างอื่นได้ด้วยนะ ต้นไม้โทรมๆก็สามารถที่จะ ใส่ได้ให้พืชเจริญเติบโตดีเขาจะบำรุงทางใบนะคะ แล้วก็ดินทำให้ดินร่วนซุยนะคะ รากเดินหาอาหารได้เร็ว ใบก็จะเยอะด้วยกัดสีเร็วนะคะ แตกกอเร็ว ใส่แล้วก็อย่าลืมรดน้ำแม่ใหญ่จะรดน้ำให้ ปุ๋ยนะคะ เจือจางลงไปที่ดินในกระถางนะคะ ก็ใช้น้ำเปล่าไม่ได้ผสมอย่างอื่นนะคะ รดง่ายๆ สามารถที่จะใช้บัวรดได้ใครมีฝักบัวก็รดได้เลยนะคะแม่ใหญ่เอ็กวันนี้ถนัดแบบนี้อยู่ใกล้มือนะคะ รดง่ายๆก็ตักรดไปเรื่อยๆทุกกระถางนะคะ ขอบอกเลยนะคะ ขี้วัวทำให้บอนสีสวยเร็วอย่าใส่เยอะใส่น้อยๆนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ